สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม บ่าว ตจว พาเบิ่งกบครับผม ก็เลี้ยงมาได้ 2 อาทิตย์แล้วครับนี่ ใหญ่กบครับ กบอยู่ในนี่ก็ฮวก 2 กิโลแล้วครับพี่น้อง อากาศร้อนหมดครับ ผู้ลางคนที่เลี้ยงนำกันก็บ่เหลือ อันนี้โชคดีที่มันเหลือนะครับนี่ นี่ครับ โชคดีที่มันเหลือครับ เหลือหลายอยู่นะครับพี่น้อง เพราะว่าก็รุ่นนี้ผมบ่ได้คัด บ่ได้ค่อยดูแลเอาปานใด ส่วนมากมันนี่เป็นนำอากาศเด้อครับพี่น้อง ตัวแปร ตัวแปรคืออยู่กับอากาศครับ มีส่วนมากๆครับ นี่ครับ อากาศนี่มีส่วนมากๆครับพี่น้อง เพราะว่ามันร้อนครับ มันร้อนแล้วเกิดให้ฮวกตายครับ ของที่อยู่ในบ้านที่เพิ่นมาเลี้ยงนำกัน ก็ตายเบิดครับ บ่เหลือ 6 กิโลก็บ่เหลือพอโต สองสามเจ้าที่เลี้ยงพร้อมกันก็บ่เหลือครับ อันนี้โชคดีที่มันเหลือนี่ครับพี่น้อง ครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงก็เบิ่งอากาศ ถ้าอยากให้ดีก็ คือเลี้ยงให้ฝนตกมีน้ำ โอเคที่สุดครับ อันนี้ผมก็ไว้นี่ครับ น้ำในสระแห้งหมดแล้วครับพี่น้อง แห้งแล้วครับ เหลือน้ำเพียงหัวเข่านะครับพี่น้อง ก็เลยมุงมาเฮ็ดไว้แบบนี้ครับ บ่เฮ็ดบ่ได้ครับ นกเจ้า ศัตรูก็หลายครับ ตอนเป็นฮวกน้อยๆครับ แต่ว่าก็นี่ครับ ถ้าให้ผมแนะนำอีหลีก็คือเดือน 6 ครับ ค่อยพอเลี้ยง เดี๋ยวนี้ก็ลองเบิ่งครับ บ่ต้องลองหลาย ลองจักโล มีน้ำเลี้ยง เลี้ยงเทิงโคกก็ได้ครับ แต่ว่าที่พวกผมเอามาเนี่ย สี่ห้าเจ้าก็มีผมเนี่ยที่มันเหลือ มีของ นี่ครับ มีของบ่าว ตจว ครับ ที่มันเหลือนี่ ตัวใหญ่เติบแล้วครับ ก็สิท่อโปรตีนแล้วนะครับ นี่ครับ เหลือหลายอยู่ครับ ประมาณ 500 ตัวแหล้วครับพี่น้อง 500 600 ครับ เพราะว่ามันบ่ได้นับบ่ได้คัดคือเก่า ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่ามันโตส่ำใดแล้ว ฮวกอยู่นี่ประมาณ 2 อาทิตย์ได้ครับนี่ ฮวก 2 อาทิตย์ครับ นี่ครับ เอาฮวกมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับ โตก็ประมาณโป้มือ โป้มือแหน่โป้ตีนแหน่เพราะว่าฮวกบ่ได้คัดมันก็สิมุ่นแหน่หน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับให้เหยื่อตอนเช้าๆครับ มันจะอยากมืดแหน่เพราะว่าผมเอาผ้าปิดไว้บ่ปิดก็บ่ได้นกเจ้า ปัญหาก็มีนะครับ พวกนก ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงก็ ทางที่ดีผมแนะนำก็คือ นั่นแหละครับ ฝนตกลงมาสิ่งแวดล้อมดีๆก่อนค่อยเลี้ยง บ่ซั้นสิเปิดสิเบี้ยที่ว่างามๆแล้วมาตาย นะครับถ้าผู้ใดเลี้ยงได้ช่วงนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งครับมันใหญ่เร็ว ส่วนมากก็คนเลี้ยงบ่ได้อันนี้ผมลองเบิ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ นี่ครับนี่สิได้กินอยู่ครับสิได้ป่นญ้อนอยู่ครับผม คลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงแค่นี้พาเบิ่งกบนี่ครับ นี่ครับ2 อาทิตย์นะครับนี่ ลูกกบ2 อาทิตย์ครับ ตัวประมาณนี้นะครับ นี่ซูมเบิ่งยังไงครับนี่ครับ กำลังกินเหยื่อครับ หลายอยู่นะครับ นี่ครับ2 โลครับ ประมาณ500ตัวเลยครับ ถือว่า มันเป็นกบดำครับ มันกบขาวด้วยครับ นี่ครับ คนนิยมว่ากินกบดำลอกหนังง่ายครับว่า กบดำนะครับพี่น้อง ครับ กบฮวกเอาฮวกมาเป็นกบน้อย2 อาทิตย์ประมาณนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ กินเงี้ยอยู่เนี่ย เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆมันนั่นก่อนเพราะว่าน้ำบ่มีฝนบ่มีแห้งแล้งครับ นี่ครับเฮ็ดไว้แบบนี้ครับง่ายๆครับ แต่ว่านี่อากาศมันเย็นมันเลยเหลือครับ ต่ำๆหาหยังมาเทสหน่อย พี่น้องใครเลี้ยงก็เบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับเขาบอกหลายๆเรื่องอยู่ครับผม เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ